นักวิทย์คิดเพื่อชาติวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูหลอดไฟเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มะยงชิดค่ะ ซึ่งมีการค้นพบโดยชาวสวนผู้ที่ปลูกมะยงชิดในพื้นที่จังหวัดนครนายก ว่าหลอดไฟสามารถช่วยให้ต้นมะยงชิดติดผลได้ดีที่สุด และสร้างผลผลิตได้อย่างน่าทึ่งเลยละค่ะ ซึ่งจากการค้นพบนี้นะคะ จึงเกิดเป็นความร่วมมือของเกษตรกรและนักวิจัยทำให้ได้มีการศึกษาและพัฒนาเกี่ยวกับหลอดไฟนี้ขึ้นมาค่ะ หลอดไฟนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันค่ะ หลอดไฟเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มะยงชิด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเรื่องของสมาร์ทฟาร์มนะคะ ที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว ได้ให้การสนับสนุนภาคการเกษตรมาโดยตลอดค่ะ และเพื่อให้เป็นการสอดรับกับนโยบายนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุนทรพิพิธแสงจันทร์ อดีตผู้อำนวยการศูนย์สมาร์ทฟาร์ม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และร้อยตำรวจตรีอำนวยหงทอง นายกสมาคมชาวสวนมะปรางจังหวัดนครนายก ได้ร่วมกันศึกษาและพัฒนาการติดหลอดไฟ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มะยงชิดอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้มะยงชิดนั้นมีการออกดอกก่อนฤดูกาลค่ะ
เรื่องไฟเนี่ย ผมเจอโดยบังเอิญปี 59เนี่ยเรามีลูกน้องอยู่ครอบครัวหนึ่ง ก็มีบ้านเนี่ยเขาอยู่ในสวน ปรากฏว่าแม่บ้านเนี่ยเขาทำของไปขายตลาด เขาก็จะเปิดไฟ ซึ่ง ที่บ้านพักเขาเนี่ย จะมีโต๊ะหิน เขาก็เอาโยงไฟจากที่บ้านเนี่ย มาที่หน้าบ้านก็คือมาติดกับกิ่งมะยงชิดที่หน้าบ้าน เขาก็ทำอยู่อย่างเงี้ย ทุกวัน อยู่ดีๆเมื่อปี 59เนี่ยเขาก็บอกผมว่ามะยงชิด มันออกช่อในเดือนตุลาเราก็สงสัยว่าเอ๊ะมะยงชิดมันไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่มันจะออกในเดือนตุลาซึ่งมันไม่หนาวอยู่มาอีกสักเดือนกว่าๆเขาบอกลุงมะยงชิดมันติดลูกแล้วนะพอเห็นผลว่ามันมีลูกจริงๆเราก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรจากแสงไฟที่มันทำให้ติดลูกดีก็เราก็เลยเกิดการทดลองพอติดไป8วันเนี่ยมะยงชิดทั้ง2แปลงมันจะออกช่อให้เราเห็นจริงๆ
พืชนั้นเนี่ยต้องการหลอดไฟที่ช่วงความยาวคลื่นนะที่ให้ความยาวคลื่นได้ตั้งแต่ 400 นาโนเมตร ถึง 700 นาโนเมตร ซึ่งก็จะเป็นสีที่แถบสีออกตามความถี่ของความยาวคลื่นต่างๆไม่ได้สีเป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงที่เราเห็นสีรุ้งนะฮะแต่ทีนี้ลักษณะสีที่ไปทางด้านน้ำเงินหรือมะม่วงเนี่ยเป็นคลื่นสั้นเพราะพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับเซลล์พืชหรือเซลล์สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นรังสี UV เงี้ยก็ทำให้เกิดลักษณะทะลุเซลล์เซลล์เสียหายได้แต่ถ้าเป็นคลื่นยาวก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้งานเพราะรังสีคลื่นยาวเช่น700 นาโนเมตรนะฮะก็จะเป็นรังสีสีแดงแถบสีสีแดงสเปกตรัมสีแดงซึ่งพวกนี้จะเข้าไปในเซลล์ไม่ได้แต่พวกนี้เป็นการกระตุ้นให้เซลล์ทำงานหรือใช้งาน เช่นลักษณะของการงอกของพืชจากเมล็ดเราต้องใช้แสงสีแดงหรือแสงสีฟาเรสเพื่อให้เม็ดนั้นงอกรากแต่เมื่อเรางอกรากเป็นลำต้นเป็นต้นอ่อนแล้วเนี่ยเขาต้องการสะสมต่อ นะเมื่อเกิดการมีใบแผ่มาก็จะใช้สีเป็นแสงสีน้ำเงินนะอันนี้ก็เป็น เป็นฟิสิกส์ทางด้านของการเพาะปลูกพืชเป็นข้อมูลทางควอนตัมฟิสิกส์นะซึ่งก็ควรจะเป็นมิติการศึกษาที่ต้องทำต่อไปให้ลึกขึ้นนะ เราพบว่าหลอดไฟที่ทางคุณอำนวยใช้อยู่นะก็คือเป็นหลอดไฟที่มี ความสว่าง นะที่ 2,500 ลูเมน นะซึ่งเราก็เช็คกลับไปที่หลอดไฟนี้ที่ได้ผลเนี่ยนะว่า 2,500 ลูเมนเนี่ยมันเป็นสเปกตรัมไหนของหลอดไฟในแถบสี เราพบว่าความยาวคลื่นของมันนะอยู่ที่ประมาณ 400-500 นาโนเมตร ซึ่งก็เป็นอยู่ในสเปกตรัมสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแล้วเราก็สงสัยอีกว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับการ สังเคราะห์แสงไหมเราพบว่าการสังเคราะห์แสงของพืชนั้นจะเกิดเวลากลางวัน และการสังเคราะห์แสงนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ช่วงที่ รูปากใบเปิดแต่บังเอิญนะฮะการใช้ลักษณะนี้นะในกลางวันเนี่ยนะของพืชเนี่ยจะมีทั้ง เรียกว่าเมตาบอลิซึมหรือว่าการเติบโตของร่างกายมีทั้งสะสมและก็ใช้งานด้วยแต่ในวันกลางคืนนั้นเนี่ย ที่ได้จากกลางวันเนี่ยก็คือว่าการสังเคราะห์แสงที่ได้มาเป็นกลูโคส โมเลกุลเดียวเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวแต่เวลากลางคืนนั้นเนี่ยเราพบว่าพืชนั้นน่ะก็จะเอาน้ำกลูโคสมาบวกกันหรือมารวมตัวกันเป็นซูโครสและซูโครสจะเคลื่อนย้ายจากส่วนใบเนี่ยลงไปสู่ส่วนอวัยวะต่างๆของพืชนะเราพบว่าในช่วงแสงที่มีความยาวขึ้น 400-500 นาโนเมตรเนี่ยหรือสีที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยที่ทางชาวสวนใช้อยู่เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างซูโครสมันก็เกิดการสะสมในลักษณะของซูโครสรวมกับพวกฮอร์โมนต่างๆในพืชทำให้เกิดการสร้างสารฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการออกดอกพืชที่เรียกว่าฟอริเจนเกิดขึ้นในเวลากลางคืนทำให้เกิดพืชเนี่ยเติบโตและมีการสร้างตาดอกได้สมบูรณ์แบบก็เลยเกิดการออกดอกว่องไวกว่าพืชที่ไม่ได้ติดไฟนะอันนี้ก็เป็นการศึกษาที่ทำมา2 ปีแล้วแล้วก็ให้เกษตรกรหลายคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนหลอดไฟก็ได้ทำตามแล้วก็ได้ผลเหมือนกันซึ่งก็จะได้ผลผลิตที่สม่ำเสมอแน่นอนแล้วก็ทำให้เกิดผลผลิตออกก่อนดอกออกก่อนก็ได้เปรียบ
และนี่ก็คือหลอดไฟเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มะยงชิด ซึ่งจะทำให้ได้ผลผลิตและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของเกษตรกรและนักวิจัย ที่ได้รับความช่วยเหลือจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.และหลังจากนี้เกษตรกรและนักวิจัยจะมีการนำหลอดไฟนี้ไปต่อยอด และทดลองใช้กับพืชชนิดอื่น ๆ ต่อไปค่ะ